ป๊าดโถ โพดโพพี่น้อง คนไปเที่ยวงาน ไปตั้งแต่ 10 โมง ตอนนี้ 5 โมงครึ่ง เกือบสิ 6 โมงแล้ว โพดโพ คือสิม่วนคักเนาะ เดี๋ยวสิมาสัมภาษณ์เบิ่งพี่น้อง ไปเหมาซื้อหยังโพดโพแท้ยายลี ไปตั้งแต่ 10 โมงยัน 6 โมงแลง หัวหน้าให้เงินไปผู้ละแสนสองแสน ผู้ละพันสองพัน จนว่าค่ำมืด เงินน่ะคือสิบ่เหลือจักบาทแล้วยายลุน ไปเบิดเด้พี่น้อง ลงทุนขาดโรงเรียนไปเด้อมื้อนี้ บ่ได้เข้าโรงเรียน เอามาตรวจสอบดูได้อีหยัง ไปบักกวางมาไก่ได้หวายนี่ยายลุน โว้ย บ่ต้องไปซื้อไก่ปานนั้นก็ได้ดอกพุ้น แนวเพิ่นซื้อหัวมัน บั้งข้าวหลาม มันเผา มะขามสุก นึกว่าได้อีหยัง ทำใช้ของฝากของต้อนข่อยนะ
เพิ่นบ่ได้ใช้ได้เงินเพิ่นนั่นป้า บ่ซื้อเลย
สงสัยอันเหลือแต่น้องทำแหละที่บ่ใช้เงิน ที่เหลือน่ะเบิดแอดแสดพะนะ อาด พรชัย ไปเบิดมื้อได้มันเผาจุกเดียวนะ หยังอันน่ะของฝากบ่ บั้งข้าวหลามบูดนะ นี่พี่น้อง สาวลอยได้มาแล้ว ทางไหนแห้ง โพดโพ ป๊าด ยายลุน เอามาสำรวจเบิ่งดูได้อีหยังแน่ สมชื่อว่าไปให้คุ้มอีหลีพี่น้อง เดี๋ยวจะมาตรวจสอบกระเป๋าเจ๊แล่นะจ๊ะ ให้เงินไป 100,000 กีบ คู่แฝดคนละพันได้อีหยังกลับมา อย่าบอกได้ ได้แต่เครื่องสำอางบ่ทำ
ของยายรุ่นหลายกว่าหมู่
ไปหอบเอาผ้าห่มนี่นะ
เออ มันถือเพิ่นนี่ก็ 50,000 กีบเพิ่นชื่อ ไม่ได้อะไรเลย
มีแต่ว่าของถูกบ่แม่นมัน
นั่นแหละเมื่อ
ผ้าห่มตำหนินะบ่จัก เบิ่งแน่พี่น้อง ที่ให้เงินไปเที่ยวกัน กลับมาบ่เคยว่าได้แบบ เออ
ส่งสองโตพี่น้อง
ตัวละจักพัน ตัวละสอง
พันกีบ
ได้ส่งสองตัวยายลี่ว่า
นี่ของเฮานี่ โอ้ย งามกระโดด
สวรรค์ได้เลย สวรรค์ได้งาม
งามเบิ่งค่ะ ตัวจริงนี่ให้กึกซึกอยู่ เบิ่งเอาพี่น้อง
ไม่ได้แต่ง
ตัวจริงกับตัวปลอมนะจ๊ะ
คนที่แต่งกับสีมันนี่
เจ้าก็บ่ใส่กรอบฟัน
ซีมอนได้ยังแน่
ใส่มันแล้ว
ได้เสื้อเขาแล้วจักโต ได้กางเกง กางเกงขายาว เสื้อแขนยาวน่ะข้อยซื้อให้ก็บ่เคยใส่ สิบอกให้
บ่ได้ค่อยนุ่ง
บอกว่าใส่ ใส่สิหนาวปานใดก็บ่ใส่ เกิบไผซะนี่นะ
ซื้อให้คุณยาย
บ่แม่นไปลักเอาเกิบเนี่ยพ่อติ คือสีเหลืองเออเฮออยู่
ก็ว่า
บ่แม่นไปลักเกิบพระในวัดติ
เข้าไปในข้างทางเนาะ
แล้วสอบใส่
สตรอเบอรี่ สตรอเบอร์ใจ เอามาแต่งหน้าเค้กจ้า
สตอจริงๆเลยนะเธอนี่
หลอกด่า
ยกเบิ่งดูหน่อย มันเผา ได้แค่นี้แหละพี่น้อง งานก็จักสิซื้ออีหยัง ก็สิมีอยู่ประมาณนี้
20,000 ได้นี่นะมันเผานะ
ไปเบิ่งคนซื่อๆ เป็นจั่งใดงานเขาเจ้าคนหลายอยู่บ่ ข้อยว่าบ่คึกคื้นเท่าปีที่แล้ว คนขายปีที่แล้วก็คึกคื้น คนไปก็คึกคื้น
ย่างอ้อมพระธาตุก็บ่ได้หลายคนนะมึง
แสดงว่าเขาเจ้าเก็บที่ค่าที่แพง เสียค่าเช่าแพง
ซิมเก้านี่แห่งบ่ได้มีคนออกไปทางนั้นน่ะ
บ่มีว่าไปมื้อแรกแล้วว่าคนบ่หลาย คิดว่าเออมื้อที่สองที่สามมื้อสุดท้ายน่าสิหลาย แต่สรุปก็คืองานก็มีส่ำนี้นะจ๊ะ ไปก็บ่ได้หยังพี่น้อง แนวกินยายรุ่นก็ซื้อหวายมา โอ้ย
ซื้อหยังแค่เนาะ
นึกว่าสิไก่ย่างหาดงหาดาว
โอ้ยบ่เอา
หมูหัน มาพอได้หวายมาแกงพี่น้อง กับมันแก้วเพิ่น
บั้งข้าวหลาม
อย่านางนี่ไปหาเก็บเอาแถวป่าเหี่ยวเขาน่ะ
มันเผาแน่ เออ แคนตาลูป 2 โล
ได้แค่นี้ก็ประหม
จ้า
จนมันวิดหนาวเลยยังก็มาซื้อ
ก็คุ้มค่าได้หมอ 90,000 กีบเพิ่นเนาะ เออ ตุ้มบัก 3 ปีก็บ่ขาดนี่กะ
มะขามสุกไผนี่ มะขามฝานไผ
โอ้ย ข่อยนี่
เอลี
ยายล่ะ
นี่แหละพี่น้อง กับได้บั้งข้าวหลาม ติบข้าวก็ถือมาคือเก่า ยังอยู่บ่เต็มติบอยู่บ่ ว้าย นี่แหละแนวกินเพิ่นพี่น้อง นี่ ได้เสื้อผ้าได้เกิบคนละคู่ของไผนี่นะ บั้งข้าวหลามไง นี่หัวมัน
มันก็ซ้ำข้าวหลามก็อยู่บุญบ่ซื้อได้บ่ บ่ซื้ออยู่บุญโคกข้าวหลาม เอาอย่ามันเน่า
มันเน่า
ของกินก็ได้แค่นี้
กินยังเนาะ
ติบข้าวถือไปผู้ละติบ สรุปแล้วพากันไปกินข้าวนอกบ้านซื่อๆพี่น้องเอ้ย เนาะ เออ นี่ แค่นี้แหละของอยู่ของกิน
เออ ถ้าเป็นก็เบิดหลายแสนเลย
โอ้ย เบิดหลายแสน
มันรวมแล้วเบิดหลายแสน
อ่ะ ยายลุน เอาเงินให้ไปผู้ละแสนนะบ่พอติ
บ่พอจ้าแล้ว ได้ไปพร้อมพื้นหนึ่งละแสนหนึ่งละได้เหลือ 10,000 กีบ
ก็ยังดีอยู่มีแนวได้ โพดโพว่าไป บ่จัก
แล้วมา
บ่จักหมู บ่จักเป็ด ไก่ฮ้องชวดชวดอยู่ อ้อ หมูฮ้องสวดสวดอยู่ บ่มีผู้เกือ อำมาลาไปเกือ มันฮ้องให้ก็แม่นอีหยังเนาะ
เอาเจ้าเที่ยงก็บ่ได้กิน ค่ำแล้วก็บ่ได้กิน
ดีแล้วบ่ บ่กลับมาพากันคั่วหมูอีกนี่
ตายเลย
มันเนาะ อันครอบครัวอันยายรวยก็ไปเบิด ทั้งลูกสาวลูกเขยพี่น้อง ป๋าหมูไว้แล้วบ่มีคนเบิ่ง อำมาลาเกือเป็ด บ่มีเกือไก่เนาะ
บัดมาฮอดตอนอยู่
สีมอดพอใจ ได้เงินไปผู้ละพัน ได้กินหยังแน่ไปนะ อย่าบอกว่าได้กินข้าวกับตำบักหุ่ง
เฮาน่ะบ่ได้กินตำบัก
หุ่ง ตำบักหุ่ง ปิ้งไก่ กินอีหยังนะ
สู้ข่อยตำบ่ได้ เห็นบ่
แม่
สู้บ่มีตำบ่ได้
จางกะจาง
ไปซื้อกินตำบักหุ่งเพราะว่าบ่แซ่บ คุณยายเด้จ้ะ เพิ่นได้หยัง
ได้เกิบคู่หนึ่ง อยากไปซื้อเกิบ
คุณยาย โอ้ย อยู่ไสก็ซื้อก็ได้ ไปซื้ออยู่ในงานพุ้น
อยากไปเที่ยวงาน
คุณยายก็ไปพี่น้อง ได้รองเท้าคู่เดียว
ได้บาทน้อยๆ อัน
หลักๆ คือเพิ่นอยากไปทำบุญนั่นแหละ
มีเขาว่าบ่เห็นหลายปีแล้วไปถาม
ข้าวหลาม ปอกให้กินเนี่ยข้าวหลาม
อันนี้เขาว่าบ่มี ถามเขาน่ะ
บาทน้อย 100 หน่วย
เออ บาทน้อย 100 หน่วยน่ะบ่มี
ไปตั้งแต่จักโมงกะ
โมงจ้า
กลับมาจักโมงกะ
โมง 5 โมงจ้า
5 โมงจะได้ มันสิ 6 โมงแล้วนี่ โพดโพ
โอ้ย แว่ญาตินะเฮ้ย แว่
จนตะเว็นตกดินพี่น้อง
แว่ตลาดปลาไหล
ยายบุญนึ่งข้าวเด้อ ยายบุญ บ่ได้มีคนนึ่งข้าวใด หรือว่าอิ่มมาแต่งานแล้วบ่ ฮะ ได้ยังเมยไปนำเขานะ
ไปไม่ต้องมาแจก
ได้เสื้อผ้าชุดหนึ่ง
ไปเอาน้ำใจแล้วก็แจกแล้วนะ
อย่าลืมของพ่อเด้อ
คุณยายน่ะลงอยู่บ้านแล้ว
คุณยายน่ะเที่ยวได้หอบหนึ่ง ชูพากูออก ชูพากูออก
ห้องเรามักอึดอัด บ่ เราบ่มักอึดอัด
คนหลายแบบมันแดดบาดนี้
ข้าวมานอนอยู่ห่มไม้
นี่แหละพี่น้อง พากันไปเบิดมืดแต่เช้ายันมืด ได้ซ้ำนี้นะจ๊ะ ใครอยากได้ซ้ำนี้ไปซื้อในตลาดก็พอละยายลี
เลยได้ฮู้ก็หันบ่ได้
เออ
ซื้อพี่น้องเอาไปปีนี้มันบ่มีหยัง
เนาะ ข้อยก็ว่าปีนี้ซบเซาแฮง
คนบ่หลาย
บ่ ปีที่แล้วคนขายก็หลาย คนไปก็หลายเด้
ขายก็หลายหลายเดือน
ปีนี้คนขายก็บ่หลาย บ่คึกคื้นพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยากเห็นบรรยากาศในงานก็ลองไปดูในช่องสาววันนะจ๊ะ
ท่านได้ลงอยู่ดังโหล
อ้าว โพดโพ
ลงมื้ออื่นจบงานแหละ
มันลงบ่ได้
บ่มีบ่ได้ไป เพราะว่าบ่มีไปมาแล้ว ก็เลยแบบคนมันหลายแน่ ก็เลยไปซุมเพิ่นไปเนาะ แซ่บ บ่แม่นข้าวหลามบูดบ่
บ่ เฮามาซื้อโนนทาง
อันนี้บ่ได้ซื้อในงานนะพี่น้องจ๋า ในงานน่ะ 5 มื้อแล้ว
ยันบูด
งานเขาจัดเริ่มจัดตั้งแต่วันที่ 21 ถึงวันที่ 27 แต่ว่ามื้อมันอีหลี 3 มื้อ 25 26 27 เนาะ
มันมีบางอันแบบมัน
ก็แซ่บอยู่
ขอผัดขาวดำน่ะเด้อ แค่นี้นะแซ่บ ข้าวสุดตลอดเลย
ไปที่ก่อนมันก็ซื้อ
ผัดเค็ม
สีมอนเฮ็ดเซเว่อยู่ เห็นพ่อเจ้าจ่มอยู่ไปก็บ่มาแล้วว่ะ เขาก็บ่ได้มา บ่มีผู้หนึ่ง พูดแล้วยังอยู่สวนอยู่ไหน แล้วขึ้นมาแล้วบ่ แล้วยังสวนบักโมอยู่
ต้มไก่เด้อมื้อแลง
ต้มบ่
มีเมนูหยังล่ะ ไปมาน่ะ อย่าบอกนะมาหากินอยู่เฮือนนี่
กินหยังก็กินแล้วเฮ้ย แกงไว้มื้ออื่นบ่ได้สิแกงมันมืดเลย
อ้าว
แกงแม่กระดูกก็มีปะ กระดูกนะพักแล้ว
บ่มื้ออื่น
แล้วบ่อยากมื้อนี้ มื้ออื่นก็ยังว่า
ยั่วแนวใดก็มื้ออื่น บ่ยั่วแนวใดก็มื้ออื่น
บ่อยากมื้อนี้ก็ลอกนะแม่จ้ะ
ลอกลอกก่อน
โอ้ย เบื่อ
เจ็บมันเจ็บนี่
อารมณ์อหยังสุ
เมื่อเธอเอื้อมาทำหนึ่งขาวปะ
มันเหมือนจักพวก
เออ มันก็ทั้งเป็ดทั้งหมูให้เนาะ เบิดสิแล้ว
ที่บอกมันเปิด เวลาเปิดเติมน้ำมันน่ะ เพิ่นเอาไป
หมูก็ฮ้องให้ก็แม่นสิตาย โอ๊กโอ๊ก
มันได้เวลา
กินเที่ยงเขาบ่ได้เกลือ
ให้ละบอลบกกินคนน่ะ
หืม ข่อยบ่เกลือเด้อข่อย
กินไก่บ่เคยโตไก่น้อย
ข่อยว่าสิได้กินหมูอยู่ ข่อยว่ากลับมาได้คั่วหมูแท้ๆ
จะแบ่งใส่สอบมันเอาไว้ได้ไหม
พี่น้อง เวลาเฮ็ดงานก็เฮ็ดงานเนาะ เวลาเที่ยวก็เที่ยวเนาะ นานๆ ที่สิมีโอกาสได้ไปเที่ยวงานนำหมู่ ปีละครั้ง
โอ้ย ปีละเทื่อพี่น้องเอ้ย คันบ่มีรถอยู่นี่ก็คือสิบ่ได้ไป
ไปปั่นนะเด้อครับ อันน่ะปลายน่ะคือใกล้นอก
คันมันมีหัวหน้าคือสิบ่ได้ไป
เออ บ่ได้ไป บ่มีรถ
บุญแก้งเรือกับ ลงทุนให้เบิดหลายพันอยู่ ได้ไปกันเบิด อันนี้ก็เป็นรอบนี่เนาะ ไปเที่ยวงานพระธาตุอิงฮางสะหวันนะเขต เป็นงานระดับจังหวัดพี่น้อง เขาเจ้าจัดงานใหญ่ ของฝากบ่าวหมีก็ได้แค่นี้แหละ อันให้ไปผู้ละพันสองพันได้แค่นี้ติ
ปัดกันกินพี่น้อง
ตอนนี้มัน
มันสามบังเนาะ
กินรส กินรส ไปยายลีพาเมือไปหาเกือเป็ดเกือไก่
เมนูเฮา
ผูกงัวผูกควาย
ต้มไก่
นึ่งข้าวเป่าไฟเจ้าผัวสิด่าจัก ข้าวบ่ได้นึ่งได้ ยายบุญไปนึ่งข้าวพี่น้อง เห็นบ่
พ่อยังก็ยังบ่ทันได้เกือเป็ดเกือไก่ พ่อมาสิเป็นหมู
พ่อคู่แฝดยังอยู่ทุ่งนาอยู่ ยังบ่ได้ขึ้นสวนหมากโม ไป ได้กางเกงผู้ละโต
สบายดีพี่น้อง เมือซะก่อน
ไปหานึ่งข้าว
สบายดี
สบายดีเด้อ เมือก่อนพี่น้อง เมือหารถ
จะได้ยังทำเนี่ย จะบังคลามบังเดียวนะ
กินเบิดแล้วมาทาง
กินจนสุดทาง
อีหยังก็บ่ได้ซื้อ
เงียบเงียบ
เพิ่นน่ะตูดหมูสายตูดของแท้
ก็เลยให้เบิ่งหน้าตรง
ๆ เพิ่นบ่ได้ใส่ได้ปาเงินเพิ่นน่ะทำที่ยังครบ ใส่แต่เงินแม่บ่เฮ้ย ผู้อื้อว่าซั่นไปแล้วนะ
เซินเพิ่นสิซื้อง่ายๆ เงินเพิ่นน่ะ จนมืดพี่น้อง 6 โมงแล้ว ไปกันว่าซาน 10 โมง กลับมาอีกที 6 โมงพอดีตอนนี้ ตะเว็นตกดินแล้วเด้ เนาะ ทามขึ้นเปิดไฟเลยทาม ค่ำมืดแล้วพี่น้อง แต่ว่าพ่อครูแผนยังอยู่สวนแตงโมอยู่เด้ บ่มีคนอยู่เพิ่นเลยเฮ็ดผู้เดียวเพิ่น เนาะ ค่ำมาแล้วก็หนาว ลมอากาศเย็นพี่น้อง ตะเว็นตกดินแล้ว ค่ำมาแล้วยังลมยังหนาวอยู่ สวนมื้อนี้ก็บ่มีผู้หดเด้ พากันไปเบิดมื้อ คิดว่าสิพากันกลับมา 3 โมง 4 โมง จนมืดพี่น้อง ไปหลายคนจังซี่ล่ะ คันบ่ได้ค่ำแล้วก็บ่ได้กลับ รถสาวลอยนี่ยังบ่ทันได้มาอยู่ แต่ว่ากว่าสิมาฮอดเฮือนก็ชั่วโมงกว่าเนาะ ลมแฮงแฮงพี่น้องจ๋า เบิ่งแหน่ ลม พี่น้องจ๋า ได้มาฮอดนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ๋า ไปแล้ว สบายดี